สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปทำกะเพราไข่เยี่ยวม้าใส่หมูกรอบนะครับ ทำง่ายๆไม่ยากไปดูกันเลยครับ
วัตถุดิบในการทำกะเพรา ไข่เยี่ยวม้าใส่หมูกรอบนะครับ แบบแรก ผักก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวพริกหยวก หอมใหญ่นะครับ ขาดไม่ได้ก็คือกะเพรา นี่ไข่เยี่ยวม้านะครับน้ำมันพืชหมูกรอบกระเทียมโขลกกับพริกนะครับ ใช้เป็นพริกแห้งนะครับน้ำตาลทรายผงชูรส ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะครับส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับ เริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับเราก็เอาไข่เยี่ยวม้าลงไปทอดนะครับพอให้มันสุกแค่นั้นนะครับแล้วก็เอาขึ้นเตรียมไปผ่า หนึ่งฟองเราก็จะผ่าออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับ แรกใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ใส่นิดเดียวก็พอ ต่อไปนะครับพริกกับกระเทียมนะครับที่เราโขลกเรากันใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อไปจนพริกกับกระเทียมมันหอมนะครับ จากนั้นให้เตรียมใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปเลย ใส่น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ชูรสหนึ่งช้อนชา เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับใส่หมูกรอบลงไปเลย ตามด้วยไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็กะเพรานะครับใส่ลงไปเลย ปิดแก๊สนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดกะเพราใส่ไข่เยี่ยวม้าใส่หมูกรอบนะครับ
เป็นไงบ้างครับทำไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ